Facing it all, fearless.
ขึ้นโลเลยนี่
Welcome to Wild Rift.
เหมือนระบบมันกดให้ไงไม่รู้นิ้วโป้นี่
Minions have spawned.
อะไรอ๋อเจอกับนี่บ่
First blood. Enemy slain.
ไอ้พวกนี้เราบ่อยากเล่นมัน มัน auto win
Double kill. Enemy slain.
มันจะคูณสอง damage
Retreat.
อย่างนี้ได้อยู่
Killing spree. Enemy slain. You have been
เฮ้ยนิดเดียวไม่ได้วะ อะไรวะเนี่ย
Enemy slain.
มันเด้งเลือดได้ไงวะ เลือดมันต้องตกหมดแล้วเมื่อกี้มันไม่ตกได้ไงวะไม่เป็นไปไม่ได้ ได้ได้ได้น้อง หมดไฟมาว่ะ
Enemy slain. Top turret is under attack.
อืมเอาเงาไปกินก่อนไป
Retreat.
มักหลายตัวเจอแทง เป็นยังไงล่ะพี่
On my way.
<coughs> ว้ายแทงคือเยอะเท่แล้วครับพี่โอ้ไม่นะ มึงมึง tag team กันนะมึง tag มือกันนะ ต้องรัดคลิปด้วยวิธีนี้วะ
Double kill.
มาเนี่ยมาเนี่ย
Enemy slain.
เล่นดีจริง ดีกว่าที่ที่ผ่านมาเยอะ
กว่าจะเจอไงกว่าจะเจอทีมดีๆไง
แพ้ตั้งสองสามตาแล้ว
You have slain an enemy.
ตัวจำเป็นไม่เคยไม่เคยเห็นคนจะหยิบมาเลย มีแต่จำเป็นเพื่อตัวเองไม่มีของคนอื่นไอสัตว์ หยิบ กูต้องได้ค่านะกูต้องได้ทำจังหวะนี้นี้นะกูไม่ได้ทำเพื่อทีม ยังไม่โดน
รอก่อนรอก่อน
พลาดไป
ไปก่อน คนไทยนี่ว่าจริง
Rampage.
อะไรวะอะไรหอบความลับอะไร
On my way.
จัดการมาเลยตัวเดียวนะ
Killing spree.
เออมันเป็นตัวเดียวมันโง่ๆเอง เราได้อยู่จริงอยู่นี่คนเดียวไม่เป็นไรยื้อไฟได้อยู่ โดนเข้าลึกอยู่
First turret destroyed.
ยี่สิบวิจริงปิด damage ได้แน่นอน ก็จะขอปิด damage ก่อนกลับบ้าน
เอาวอร์ดมันออกดู
กำลังจะไปเอานี่แหละช่วยกันตี เรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อย
Rampage.
อืมจะเข้าไม่ทันสินะเข้าไม่ทันสินะ เธอเข้าไม่ทันสินะ
Top turret is under attack.
ไปบน
ไปเอาของก่อนแป๊บนึงไม่มีของเลย ไม่มีของเลย เออรอบนี้โอเคเว้ย รู้สึกไม่ต้องท้อใจ
Unstoppable. Killing spree. Bottom turret is under attack.
โมไฟ
On my way.
เริ่มเมาไฟแล้ว โยนหินใส่เพื่ออะไรครับผม เอาเข้าได้นี่คลิปเข้านี่ตีเลยนะเนี่ย นั่นแหละครับผม เฮ้ยได้ไงวะ อ๋อคลิปตายมาลุมดิ มันจะกระแทกออก ตีจบตีจบ อืม
มันมากระแทกตอนเราตีจบ
<coughs> เพื่ออะไรวะ มันต้องกระแทกออกตอนที่เขากำลังตีอยู่เลย จะได้ช่วยป้อมไว้สักแป๊บหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย เฮ้ยเยอะจังเลยปัง <laughs> เมาหมด <laughs> จุก จุกเลย <laughs> ปูม
เดี๋ยวจบตอนนี้ขอพักก่อนเด้อ <coughs>
เอเวอรีนนะ
ดีเล่นดีอยู่ผิดที่ว่าเอาไปข้ามไปแย่งมันมาก่อน
ดี ดีแล้วแหละที่เจออย่างนี้
ดูสกอร์ไหม
อย่าไปเจอแบบรอบกันก่อน อะไรก็ไม่รู้เริ่มมาตายสิบตายแปด ช่วยกันไม่ได้แล้วมันเกิดหมดละ เอารับยียีโดนเอเวอรีนไล่ครับผม มันจะมีไอ้น้ำนี่พุ่งชนตลอดมันเป็นเหมือน passive
แปดสี่ อะไรคลิปในเรื่องเป็นเรื่องของออฟไม่ได้
ไม่ทันแล้วล่ะ ไปบนไปบนช่วยกัน
ไปช่วยด้านล่างดีกว่าอยากจบเกมไวๆเสียเวลา
อะไรครับเนี่ย อืม จบ วะเนี่ย จบวะเนี่ย มันทำไมไม่ใช้ skill ว่า bot หรือเปล่าเนี่ย หรือว่า mana หมด ลืมเช็คเลยเมื่อกี้ นึกจะง่ายก็ง่ายไปเลยฮะ นึกจะมายากก็ยากสุดๆ ออกมาแล้วรองเท้าเพิ่งได้ โอ้โธ่ชีวิต
ข้างบนทำไมมันดูเร็วๆ
นั่นน่ะสิ จบแล้วล่ะศัตรูยอมแพ้แล้วอ่ะ ศัตรูยอมแพ้แล้วไอ้หนุ่ม ขอลุยหน่อย กูยอมแพ้ไปแล้วเหมีย
ขนาดยอมแพ้ยังพาโดดเข้ากับจาวานเข้าไปเอาในป้อมทีเดียวหายเลยจาวานโหดจัง
มันแล้วแต่คนเล่นเชื่อกู
ทีมนี้เสิร์ฟเป็นทีมที่สมบูรณ์ สมบูรณ์มาก เอส เอสเฉย ดู
ต้องชนะอีกหนึ่งครั้งเพื่อเลื่อนขั้น โคตรเดือ
Shut up.